เอาเบิ่งครับเมนูมื้อนี้ครับนี่ครับแกงหน่อไม้ครับแกงเปอะเนาะนี่หน่อไม้เป็นแหนงหน่อไม้นะครับ หน่อไม้แบบเป็นแหนงมีเห็ดนางฟ้าชะอม เห็ดหูหนู เห็ดเข็ม นี่ ข้าวโพดอ่อนนี่ มะอึนี่ใส่ลงไป นี่ครับ แซ่บแน่นอนมื้อนี้ ครับสวัสดีนะครับพบกับผมอีกแล้วช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากครับมาครับกินข้าวกันครับมื้อนี้เมนูกินเจนะครับ กินเจได้มื้อนี้ แกงหน่อไม้แกงแหนงหน่อไม้นะครับ มีแหนงหน่อไม้มีเห็ดหูหนูมีเห็ดนางฟ้าเห็ดเข็มผักคะ ข้าวโพดอ่อน มะอึ นะครับ โอ้ผมลืมเก็บไปยอดอีตูใส่แล้วนะ <laughs> ลืมใส่ยอดอีตู นะบ่เป็นหยังดอก มันหลายอย่างหลายแนวหลาย ลืม แกงหน่อไม้ เห็ด เข็ม ยองใส่อย่างน้อยก่อนพอมันได้กิน <laughs> ลืมนั่นหลายอย่างหลายแนวหลาย หอมขึ้นมาทันทีพอใส่ผักอีตู้เข้าไป ช่วงนี้บ่มีหน่อ มีแต่แหนงมัน เห็ดสามอย่าง เพิ่นว่าเป็นยา ใส่ครบสามอย่างเพิ่นว่า แซ่บหลาย คนปลาร้าบ่ได้คน เมนูเพื่อสุขภาพมื้อนี้ แต่ว่ากินเจบ่ได้ดอก เพราะว่าใส่ปลาร้า แซ่บหลาย บักอึมันเฮ็ดให้น้ำแกงมันหวานเนาะ เกือบสำลัก แหนงหน่อไม้ ปลาแดก ปลาจีเดือดหน่อย ฝนตกดีดีมื้อนี้ ตกแฮงพร้อมนะ ตกแล้วก็หยุด ตกแล้วก็หยุด ว่าหยุดแล้วก็แดด แล้วก็ตกนะ เหลือปั้นสุดท้าย แซ่บหลาย แซ่บไปดียังวะ เห็ดที่แพงที่สุดในบรรดาพวกนี้ เห็ดนางฟ้า โอ้ 20 บาทได้หน่อยก็มู โอ้ คือแดดร้อนแค่นอกเนี่ย นั่งกินข้าวซื่อเนาะ บ่เบิดดอกข้าว พอแล้ว รำคาญ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมจะจบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณทุกเมนต์ขอบคุณใจ จะบอกผมไม่ใช่หน้า ขอบคุณครับ